ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องนิคินนะคะ ตอนนี้นิคินอายุประมาณขวบเจ็ดเดือนค่ะ
Baby swimming.
ก็เรียนมาประมาณขวบครึ่งกว่าๆค่ะ โดยประมาณ
Baby swimming.
ก็เริ่มแรกเลยตอนที่นิคินมาเรียนช่วงแรกๆอะค่ะ เขาจะยังค่อนข้างกังวลกับการแบบเอ่อเจอคุณครูหน้าใหม่ๆเนาะ เขาก็จะยังกลัวคนแปลกหน้าค่ะ แล้วก็เวลาลงน้ำช่วงแรกเอ่อดำน้ำเนี่ยคือไม่ชอบเลยร้องตลอดค่ะ แต่พอเรียนไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็เอ่อประมาณสักเรียนไปได้สักประมาณสองคอร์สอะค่ะ ตอนนั้นแม่เริ่มเห็นว่าโอ้เขาแบบร้องเยอะนะคะ ตอนช่วงที่เรียนตอนนั้นเราก็เลยคุยกับคุณครูว่าดูแล้วหรือเราควรจะหยุดเรียนก่อนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเรียนใหม่จะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ตอนนั้นคุณครูก็แนะนำว่าเออก็มีเด็กบางคนที่หยุดไปแล้วกลับมาก็คือดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยอ่าลองหยุดไปคอร์สหนึ่งแล้วก็กลับมาเรียนใหม่ตอนประมาณสักสองขวบทีนี้ก็เห็นความแตกต่างของพัฒนาการชัดมาก คือจากเดิมเนี่ยดำน้ำปุ๊บร้องทุกรอบค่ะ ช่วงหลังก็คือชอบดำน้ำมาก ลงน้ำเองกระโดดลงน้ำแต่ของเขาจะเขายังค่อนข้างกังวลเวลากระโดดจากแบบยืนกระโดดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นนั่งแล้วนั่งแล้วลงน้ำเนี่ยเขาก็จะยอมทำมากขึ้น แล้วก็ดำน้ำเนี่ยไม่มีปัญหาเลยช่วงหลังคือกลายเป็นชอบมากๆค่ะ ก็จะเห็นว่าพัฒนาการในแง่ของการดำน้ำเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะ หายใจใต้น้ำได้ค่ะ แล้วก็หาที่ปลอดภัยได้ ซึ่งอันนี้ก็คือตอบโจทย์ของแม่มาก ก็คือแบบเขาสามารถหมุนตัวใต้น้ำเกาะขอบสระอะไรเงี้ยได้ด้วยตัวเองค่ะ จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มแรกที่มาค่ะ ช่วงแรกๆเลยก็คือตอนมาเนี่ยสถานที่ก่อนเลยเนาะก็คือสถานที่ค่อนข้างสะอาด มีโซนที่แบบให้เด็กเล่นก่อนนะคะ เหมือนแบบเตรียมพร้อมก่อนที่จะลงน้ำอะค่ะ แล้วก็ห้องน้ำอะไรเงี้ยก็สะอาด ที่สำคัญคือสระเนี่ยเป็นสระน้ำอุ่น ซึ่งอันนี้ดีมาก เพราะว่าเวลาพานิคินไปว่ายน้ำที่อื่นนะคะ พอสระเย็นๆเขาก็จะเริ่มแบบปากเขียวเนาะ แต่ว่าพอมาที่นี่ก็คือ ก็โอเคเลยค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องการแบบเรื่องเรื่องลงน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูแบบค่อนข้างดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ เออขอเพิ่มเติมนิดนึงเมื่อกี้เรื่องของความประทับใจนะคะ จริงๆจะบอกว่าลืมอีกอย่างหนึ่งสำคัญสุดก็คือคุณครูที่นี่ค่ะ คุณครูที่นี่เนี่ยข้อที่หนึ่งเลยที่ที่แม่เห็นก็คือค่อนข้างใส่ใจในในตัวเด็กมากๆค่ะ แล้วก็คุณครูจะเอ่อดูแลเรื่องความปลอดภัยเวลาลงน้ำอะค่ะ แล้วก็อันที่สามก็คือคุณครูใส่ใจในแง่ของพฤติกรรมของเด็กด้วย เพราะว่านิคินเขาเป็นเด็กที่มีความปรับตัวยากนิดหน่อย ช่วงแรกๆแบบคนแปลกหน้าก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูมาจับก็ไม่ยอมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหรือแบบบางทีคุณครูตีกลองแบบเล่นเอ่อร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบสนเบี่ยงเบนความสนใจไปทางเพลงมากกว่า จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยเอ่อโฟกัสกับเรื่องการการเตะขาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยคุณครูก็ดูสังเกตเห็น แล้วก็คุณครูก็ในบางบางคลาสบางคลาสที่มาเรียนแล้วแบบเขาเรียนคนเดียว คุณครูก็จะพยายามปรับให้เขาแบบมีความโฟกัสกับการเรียนมากขึ้นค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็รู้สึกเออค่อนข้างประทับใจว่าคุณครูเขาใส่ใจในลักษณะบุคลิกของเด็กแต่ละคนค่ะ ทีนี้ถามว่าแนะนำไหมต้องบอกว่าแนะนำมากและแนะนำไปแล้วด้วยนะคะ ก็คือมีแบบเพื่อนๆของคุณแม่หลายคนที่คือมาเรียนมาเรียนด้วยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอ่อส่วนหนึ่งก็คือจะบอกว่า เอ่อโฟกสิ่งแรกที่ที่แม่หวังนะคะกับการมาเรียนคือไม่ได้หวังให้ลูกแบบว่ายน้ำเป็นเลยตั้งแต่ครั้งแรกๆค่ะเพราะต้องยอมรับว่าเด็กเล็กๆเนี่ยจะมาสอนท่าว่ายน้ำสี่ท่าอาจจะแบบไม่ไม่สามารถทำได้เนาะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคือหนึ่งในแง่ของ เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้างในบางส่วนเวลาถ้าเกิดมีอุบัติเหตุเช่น ตกน้ำหรืออะไรเงี้ยค่ะ ให้เขาหายใจใต้น้ำได้ พอจะหาที่ปลอดภัยได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ตอบโจทย์มาก แล้วก็สถานที่ว่ายน้ำสำหรับเด็กเล็กเนี่ยเออมีไม่ได้เยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นที่นี่ค่อนข้างตอบโจทย์ในกรณีถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่อยากจะให้ลูกแบบเริ่มคุ้นชินกับน้ำเนาะแล้วก็สามารถช่วยตัวเองได้บ้าง เวลาที่เออมีอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่นี่ก็คือคิดว่าตอบโจทย์ทุกอย่างค่ะ ก็แนะนำเลยค่ะ จริงๆแนะนำไปเยอะแล้วด้วยค่ะ
Let's go swimming is fun. Baby swimmers, welcome to our family.